นู่นแอบเข็นอยู่นู่น เราต้องเดินช้าๆไว้เขาจะลง เดินลงมา ตรงแถวบริเวณแยกเนี่ยเขาจะรู้ว่าเราอยู่แยกไหนเราจะไปทางนี้หรือทางนี้ มันเป็นแยกสองทาง เพราะฉะนั้นแม่ศรีสุขไม่โง่นะฮะ เขาก็จะลงมาเดิน เพื่อชะลอความเร็ว จากการที่เขาต้องนั่งรถเข็นไฟฟ้าวิ่งซึ่งจะเร็วกว่าเรามาก ตอนนี้เราก็ เห็นเขาแล้วว่าเขาไปทางทิศทางไหน ถ้าเขาขับแบบรวดเดียวเลยนะเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปซ้ายหรือไปขวา ไม่รู้มาทางนี้หรือมาทางนี้ เนี่ย ไม่รู้จะไปแยกไหน แต่นี่เขาฉลาดลงมาเดิน เพื่อให้เราเห็นว่าเขา อยู่นี่นะ เราจะไม่ถูกทิศทาง เนี่ยเขาอยู่ตรงเนี้ย เมื่อกี้เพิ่งคุยคุยเขาว่า แต่ก่อนเนี่ยเราเดินกันละ เดือนละแปดวัน เดี๋ยวนี้ลดเหลือเดือนละสี่วันน้อยมากเนี่ย คือพูดพูดเขาไกลๆเขาให้เขาคิดเอง เขาก็รีบลงมาเดินใหญ่เลย แล้วบอกมานี่ก็ ต้องเดิน ไม่ใช่มาสูดอากาศหายใจอย่างเดียว
ไอ้ที่
นะฮะ
ดูมันก็เรียกไป
ฉลาดดี พอพอถึงทางแยกลงมาเดินเลยนะมา ผมจะได้รู้ว่าอาม่าไปทางไหน
เพชรรอตั้งนานแล้ว
อืม
รอเองตั้งนานแล้วสมปอง
ผมก็รู้อาม่าอาม่าจะต้อง รอรอระหว่างรอมาเลี้ยวทางแยกก็ถึงทางแยกมาต้องเดิน เพราะเดินนี่ผมจะไล่ทัน
ใช่สิ
แล้วก็จะรู้ว่ามาเลี้ยวไปทางซ้ายหรือทางขวา ไม่งั้นไม่รู้ ยังบอกยังชมเลยแม่ศรีสุขฉลาด ไม่งั้นตามก็ไม่ทัน แต่ว่า แล้วยังบอกเลยว่าเดือนหนึ่ง เมื่อกี้ยังพูดไว้ในในคลิปแล้วว่าเดือนหนึ่งเดือนนี้เหลือสี่วันเองมา น้อยมาก เขาเรียกว่ามาออกกำลังกายว่าอย่างเงี้ย
มาชมสวน
มาชมสวนอย่างเดียว
เดินระวังอ่ะหลุมมาเห็นไหม
อามาระวังผมไม่ต้องพูดมากมามาเตือนให้เราระวังลงหลุมนี่
เดี๋ยวมึงตกนะกูหัวเราะใหญ่เลย
ใครหัวเราะใครเดี๋ยวก็รู้ อืม
ว่าแต่มองเนี่ยเนี่ยหลุมเนี่ย
อืมสวัสดีครับ อืม
สวัสดีจ้ะ แข็งแรง
วิ่งไหวเปล่า
<laughs>
วิ่งแข่งกันไหม
ต้องไหว
นี่ก็เล่าหญิงกาเนี่ยไอไอเนี่ย
ฮะ
นี่กับผู้หญิงกาไอไอเนี่ย ข้างหน้าเนี่ย คนคนเมียเมน
อ่า
นี่เกี่ยวกับเฮาอะเนี่ย
ใช่
นำเงินเนี่ย
เที่ยวอืมห้าวจาก หลังก็ไม่ใช่ดีอ่ะ
อืม แต่เขายังยังเล่าเท่าไหร่ ยังไม่แก่เท่าไหร่
เขาก็ เรียกว่า ยังเก่ง เหนื่อยละ
อ่าเมื่อยก็นั่งเดี๋ยเอาแค่ไหนก็แค่นั้น
เดี๋ยวกูไปเปิดแล้วรอมึง
เมื่อยก็นั่งพัก
เอ้ย